แต่ว่านักบอลมีดีกว่านี้นะ เอ้ย6 7ไอ้เหี้ย ตังที่พียังอย่างโหดเลย
อืม ไหนวะเนี่ยเอ้ย 6 6 7 7
I be popping bottles, sparkles and champagne. VIP my section, royalty looking sexy, they know that be my name.
รอบสองนี่นะโควต้าปะ โอ้เหี้ย รอบสองนี่โควต้าปะ
อืมรับสองโควต้า
เหี้ยลงลงแล้ว เอา สัตว์ชิบหายแล้ว
โอเคไม่มีปืนในตอน
มันอยู่นี่มันอยู่นี่
ตาย
ในบ้านมาร์คบ้านมาร์คกู
ไม่รู้ ไปอยู่ใกล้มัน
ไอ้ควายเอ้ย
มันยิงโต้ตรงไหน
มาร์คมาร์คตรงมาร์คผมเลย
ในบ้านนะเออนั่นแหละ
พี่
เอาคิดว่าทัน
กูเดี๋ยวมาละมาละมาละ
ไอ้ฟินอยู่ใกล้กว่า
แค่ก่อวิ่งมาไงพวกขี้ไม่ นี่กันนะ
เดี๋ยวมันฟินจะช่วยกัน
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยตรงนู้นไม่เห็นเนาะ
ไม่เห็นไม่เห็น พวกควายเลยเว้ย
เอาเห็นละ โอ๊ยโอ๊ยไอ้เหี้ย
ฮะ
เฮ้ยโต๊ะโต๊ะโต๊ะออกมา
อุ้ยอุ้ย เมื่อกี้ไม่ยิงอะไรอ่ะมันไกลวะ
กูเห็นมาละกูเห็นมาละสองตัว
เมื่อกี้เนี่ยคมจังวะไอ้สัตว์
สองตัวสองตัว
โคตรน่าหีเลย
อย่า
ไอ้ควายแม่งยังดีดในปืนนี้ โอ้ยกอกูเฮ้ยกุญแจห้องล็อก
เย้ยแม่ง
ไปจริงเหรอพี่
มันน้ำมาละ
ออกสวย มึงไม่เข้าอ่ะ
อยู่ในบ้านนี่
ฟินฟินฟินกู เห็นตรงฟินมันเหลืองๆนึกว่าตรงฟินตรงติ๊กฟินไอ้เหี้ย
ก็มันอยู่ในบ้านไง
เห็นตัวฟินนึกว่าเป็นติ๊กไอ้เหี้ย หันมาอีกทีมันเป็นติ๊กอยู่ข้างหน้าปะ
เนี่ย ว่าอีกสัตว์ ปืนพวกควยเหี้ย
คนเดียวเองข้างในคนเดียวเอง เอามาแล้ว
เอาคนเดียวเหรอ
หลายหลายตัวเลย
ด้านหนึ่ง ยิงกระสุนหมด เหลือตัวเดียวตัวเดียวนี้ตัวเดียวนี้กระสุนกูหมดไอ้เหี้ยโอ้โน
ไหนวะเฮ้ยโอ้ตรงนี้ไอสัตว์เอ้ย ควายกูหันไปทางอื่นไอ้เหี้ย กูหันไปอีกทางไอ้สัตว์
ไม่พลาดเลยเห็น ไม่เห็นตัวปิงเป็นไม้ไอ้เหี้ยพี่ดูว่าไปอยู่ตรงมาร์คปิง
ไม่หลบตรงนั้นจริงเหรอวะ เหรออยู่นั่นแหละหลายๆตัวเลยเฮ้ยอะไรหนึ่ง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 เว้ย ชนะได้ชุบชนะได้ชุบ
เฮ้ย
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 มันไปซุก
เฮ้ยมาชุบมาชุบมาชุบ
เขาจะไป
let's go เอาพวกรอเฮ้ย
กูเห็นละ
เฮ้ยเฮ้ยโต๊ะเห็นไหม
เห็นละ
เอาออกมาแล้วเอาออกมาแล้วตรงนั้นมีประตูไม่มีประตู
เฮ้ยอยู่หอปะ
เดี๋ยวเขาย่อไปเขาย่อไป
ไปตรงที่ซุก
เรามาชุบกันไหมเรามาเสียงตืด
ยิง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 
เข้าไปในบ้านไหม
มันน่าเห็นตู้แล้วนะมันน่าอยู่ข้างใน
เข้าได้ไหมเนี่ย เฮ้ยศพเฮ้ยรู้ศพ เฮ้ยเหี้ย ก็วิ่งไปแล้วนะ
ที่ว่ามันอยู่ข้างในมันเห็นตู้
เรามาตืดไหม
กี้ไม่เดินผ่านกันนี้มองไม่เห็น
เฮ้ยข้างในป่ะเมื่อกี้
แต่ข้างใน
ข้างในข้างใน อ๋อไม่ใช่เหรอ กูตาฝาดเลยนะ
มันน่าเห็นตัวแล้วมันน่าแอบ
ใครใครก่อนกันนะ ตกใจแน่เลยอะตกใจแน่เลย เสียวตลอดเวลา
โอ้ยกูเสียว
มีสมุน
ไม่เจออะไรบ้างวะเนี่ย
มีสมอง
ไม่มี อ๋อของจริงไหมล่ะตกกูมีสโมกกันนะไอ้เหี้ยมันหยิบไปละ ตัวมึงของจริง <laughs> ของจริงนี่
มา มึงเจอ
ไม่มีสโมกอะ
ไอ้เหี้ย สุดโหดไอ้สัตว์
เฮ้ยค่าไม่เอาค่าหรอ
ว้าย
เฮ้ย เฮ้ย ดักจริงด้วยไอ้ส้นตีนลูกกะหรี่
บ้าน
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้ยิงไม่ได้ยิง
ยิงมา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 
ไอ้ควายกูตกใจว่ะ
ความเด็ด
เฮ้ยฟ้าแฟดเลยเฮ้ยเอาระเบิดเลย
ป่าความชัด
ฟ้าแฟดใส่หลังบ้านนะ เฮ้ย
เฮ้ย
โอ
ยิงไม่โดนเลย
้
ปืนแม่งอย่าง
ไอ้ยี่ฟ้าแฟดเล็กที่ผ่านละ
ชุบเลยไหม
สองไหมหรือก็ลองสองเลยที่ได้อยู่แล้ว
ชุบได้ปะ
เฮ้ย
เฮ้ย
แปด
ไกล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 
อย่าบอกดิ ตึงต้อง
เฮ้ย
ไป
ไอ้ควาย
เหลือที่เลยเหลือที่ให้กูลงมากเลย
แต่กูก็ได้เกิดใหม่
มองมึงใหญ่ไหม โต้ทำในชีวิตโต้เคยทำในชีวิตจริงอยู่
ไม่จับมือเลยเดี๋ยวข้าวเหนียว เฮ้ยรถสวย
มันยิงกันอยู่เหรอวะเฮ้ย
มันจะยิงกันอยู่เลย
ไอ้เหี้ยบ้านข้างๆเนี่ยฮะ หมู่บ้านเหี้ยนะ เฟสสามมันนะ
เฮ้ยใครแพ้คะแนน
เฮ้ยโต้โต้ข้างหน้าโต้
เฮ้ย
โต้อย่าตายเหี้ยชนมันชนมันชนมัน ไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
อ้าว
ไป
ไอ้ควาย
จบเลย โอ้ย
ชนก็ไม่โดนไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยไม่งงอะทำเหี้ยอะไรวะ
ไอ้ควาย
116ไม่ใช่ไอ้เหี้ยอีกคนนึงบอกคุยแล้วมองตั้งนาน
ไอ้สัส
เอาเดี๋ยวกูเยอะสุดไง
ไอ้เหี้ยใครจะรู้ว่าตรง
อ้าว
อีถ้าไม่ผ่าน
นี้แม่งยังมีคน
เมื่อกี้นะอีกูฆ่าได้แล้ว
น้ำหนักเท่าไปครั้งเลย
น้ำหนักเท่าวิคัง
ตามเพื่อนก่อน
ตายไอเด็กเหี้ย
เราจะไม่สู้กับมัน เวโต้เรา
เราลงไปแล้วนะ
ไอ้เหี้ยผีโคตรเหี้ยเลยนะ
มันลงก่อน กูมา เอารถแม่
หาบ้านอยู่หาบ้านอยู่หาบ้านอยู่
ขโมยรถ มันดักรอปิดรถจบแล้ว
อ่า กูอยู่บ้านนี้ได้ไง
มันจะมา
เอ้ย
เอ๊ะคือรอตัดทิ้งไม่ได้นะครับน้อง
บ้านนี้ ได้ยิน เมื่อกี้เสียงเดินเนี่ย
ไป โอเควะ
กูลืมปิดประตูไปนะ
ไม่ใช่จริงกูไม่ได้เลย
เพื่อนดักไว้อยู่เดี๋ยวออกไปมันตาย
เฮ้ย
เกินที่นี้ใช่ไหมโอเคได้
ไอ้ควายเอ้ยไอ้ควายเอ้
ทำไมตัว
ย
ไม่ต่างนะ
ปิงจังวะเนี่ย
นี่ไงสัตว์โดนกูไป ไม่โดนหรอก
อ้าว
ไอ้เหี้ย
อ๋อ
ไม่โดนโอ้มึงโดนลวดเหล็กโง่ๆไอ้ควาย
นี่เราปิดเทอมอ่ะตอนนี้เราจะปิดเทอมอีกรอบนึง
ควายเกมเกลือ
เดี๋ยวได้ที่หรอก อุ้ยสุ่มไม่ได้อะไรเลยไอ้เหี้ยขอคนนี้หน่อย
มึงไม่ดรอปของดีให้กูบ้างวะแม่ง เล่นเกมมึงมาจะครึ่งค่อนชีวิตกูแล้วนะ ตุ้ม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 
เฮ้ยไม่มีคน อยากลองสูตรรถอ่ะแต่รถแม่งใช้ไม่ได้ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรแล้วกูลงปุ๊บแม่งรถจะเลี้ยวอะ
ใครยิง ใครมันยิงเหี้ยอะไรในบ้านกู
ไม่ตอนที่พีที่มันยิง
พ่อมึงอะ ฝากถึงผู้พัฒนา PUBG Mobile นะครับมึงช่วยปรับ rate
แค่นี้ก็ได้ทั้งแมปแล้ว บอกเลย
drop ปืนเยอะๆหน่อยในตู้สุ่มมึงอะไอ้เหี้ย rate drop มึงเหี้ยจริงเลยแบบ 0.00 เหี้ยเลยโคตรควาย
วันนี้มันหมดเป็นหมื่นกันนะ หมดเป็นเกมโง่
ไปเล่น Free Fire ดีกว่า
อยากเตือนเป็นหมื่นบ้างจังเลย
รถจอดรถ
ใครขับรถมา เฮ้ย
เฮ้ยโอเค
ไม่จอดเพื่อนมันหลอนี
เฮ้ยม คนโดดล้มลงมีคนโดดล้มลงพวกมึงมีคนโดดล้มลง
ถ้ามันยิงไปมัน
mark เหลืองไอ้ mark ส้มอ่ะ
แล้ว
เพื่อนมันหลอนไปแล้ว
เพื่อนมันลง เพื่อนพ่อตายไหมโคตรส้นตีนเลยปิดแม่งเลยมันได้ ยีดว่ะไอ้เฮ้ย แม่งเดี๋ยวคนไหลอะ
โอเค
พี่กันมาเลย
อุ้ยใกล้ตายแล้ว
ไอ้สัตว์แล้ว
เดี๋ยวมีสองตี้เหรอ
เดี๋ยวเปิด สองสี่
โอ้โห ไอ้สัตว์ตั้งนานทำไม
อะไรวะคือ
อยู่ดีเดินลงวะอุ้ย
เล่นตั้งนานเล่นตั้งนานไม่ปิงเสือกปิงตอนบวกไอ้ควาย
โดนเฉย โอ้
ยาวอ่อน
เล่นนานไม่มีคนพอมีคนแล้วมา พวกออก
มากันเต็มเลยที่
เยอะจังวะเดี๋ยวนะ
เมืองเหี้ยนี่ไม่น่ามีคนหรอกมั้ง เออ หรือมีวะ มีเฉย โอเคมาลงตรงนี้
มีคนไหมนะไม่มีนะ
มีมาเขียวมาเขียวมี
คนละ
เขียว
เออโต๊ะโต๊ะมันไปหาโต๊ะแล้ว
เอามาดิ
มาหากูเนี่ย โอ้ย
โอ้ย
ไอ้ควาย
เออ
เฮ้ย ไอคนนี่เฮีย ไม่กูตายละ โอ้ยไอคนเอ้ย
เฮ้ยมันโดดหน้าต่าง เฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่อยู่นี่ โดนเจ็บเจ็บเจ็บมาเขียว
เอาไหม เขี่ยซิวเพไม่ใช่หรอ
วิ่งไปกูตายไหม ตายแล้วไอ้สัสคีนี่โง่ไอ้สัส
ตรงนั้นละ
บ้านนี้มันเชื่อมกันเปล่าวะ
ไม่
อยู่ไหนล่ะอยู่ด้านบน
ไม่ข้างนอกมันออกประตูหลังไปเมื่อกี้
ปาระเบิดละ
เอาล่ะ
อะไรอ่ะ ใครปะอ๋อมึง
ปาระเบิดมันโดนเก็บตัวพี่ พี่ปาสามพี่ปาลูกที่สามมัน
ไม่
อ้าวไอ้เหี้ยมันละ
มันอยู่ไหนมันไปจากไหน ที่คนหก
เฮ้ย
เฮ้ยทำไม
ทำไมพี่ได้เสียงปืนที่อื่นมา
เฮ้ยเฉยเผื่อดัง เอ้ยมันอยู่บนผมอยู่หัวผม
เออ
ว่า
อ๋อเห็นละเห็นละเห็นละ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน มายัง
อีก reload ไอ้สัตว์
ลงมายัง
ดาว
โอ้ย มีน้ำเชี่ยอะไรสัก
มึงวิ่งมาตัดกระสุนกูอีก
เอ้ยรถเพื่อนมันนั่นน่ะเยี่ยมขับไปมันไปมา
ก็อยู่ข้างกู
ข้างหลังก็ยิงกันอ่ะ
เรารีบยึดที่เถอะเรายึดที่เราก็จะกินเต็มเลย
มันยึดตรงไหนได้
ข้างหน้านี่ไงบ้านโง่ๆเนี่ย บ้านควายๆตรงนี้หนึ่งอัน
ไหนก็มีคน
อาจจะเป็นสอง ไม่รู้อาจจะไม่รู้เหมือนกันอาจจะไม่มี
มีคนขับรถมา
อาจจะไม่รู้
เราอยู่เมืองใหญ่นะ น่าจะอยู่เมืองใหญ่
เอามาดิแน่จริงมึงมีมึงยิงกูดิไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่แน่ด้วยว่ะพี่ดอก
มันแน่
เฮ้ยมันแน่มันแน่ เดี๋ยวข้างหน้าพี่เห็นมัน
ไอ้ข้างหลังเรามีคน
ไหนวะ อยู่แล้ว
ฟินระเบิด
ทำอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยกว่าจะโดน
ไม่ตายวะไอ้เหี้ยไม่เข้าหัวเราเมื่อกี้
เฮ้ย
เฮ้ยมีตัวมีตัว
อุ้ย เวลาละ
พี่
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
พวกป่าก็ไกลกูรอละ
เป่าเป่าไฟเป่าไฟ
ป่าก็ไกลกูรอละ
ปอ เฮ้ย
ซ้ำดิซ้ำดิ
ซัด
สวยหมด
โง่ไอพี่ลองระเบิดนะโอเค
อยู่ตรงนี้ได้นะ
เฮ้ยตรงนี้ก็ได้ได้ขอบเฮ้ย
ฆ่าคุกกี้รีเพลย์ไหมมันเก่งอยู่นะมันใช้M29
เจ๊ไม่โดนเลยสัส ลงมาทาง ว่าต้องมีเมืองสักตัวไหม
เดี๋ยว อ้าวโอ้โหสู้กันกลางถนนเลยเหรอ
ว้าว
ไม่ต้องมีคนจะมายึดของเราเนี่ย
ไอ้เหี้ย ไม่โดนเฉยโอ้โห
ขอขึ้นได้ปะ
ตรงนี้ขึ้นมาวะโอเคมันต้องขึ้นมาอยู่ ไอ้ที่นั่นยิงข้างกัน
ยิงกันอยู่
ถ้าที่นี่มีสีชิบหายเนี่ยเฮ้ยมีคนวิ่งมา
เนี่ย มันวิ่งมาวิ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ เราช่วยเราช่วย
เฮ้ย
เราช่วยเราช่วยเดี๋ยวละสองคนพี่เห็นไหมวิ่งมา
วิ่ง ตีหนึ่งตีหนึ่งไอ้สัตว์
ไปแล้ว กูช่วยกูช่วยมึงกูช่วยมึง
ฟินฟินฟินต้นไม้ซ้ายต้นไม้ซ้ายต้นไม้ซ้าย
มาค่ะ
มา
หน้าซ้ายเฮ้ยมึงอัดระเบิดไปดิ
เจ็บเจ็บเจ็บ สุดยอด
ฟังกันเลย เหี้ยพวกมึง
อะไรเฮ้ยมีคนเดียวมีคนเดียว พาดิเฮีย เบาเกินเลยเหรอเนี่ย
ตรงไหนอะ
เลยตรงนี้ตรงนี้ มันต้องมีเข้ามาเว้ยเราได้เปรียบกว่า มีใครอยู่ข้างบนได้ไหม
เอ้ย
อ้าวโดนไง
เฮ้ยพี่เห็นมุมพี่เห็นมุมพี่เห็น
อ้าวคนปาให้กูเฮียสวยกูอยู่นี้
เฮ้ยพี่
ยังอยู่ไหนวิ่งเข้ามายัง
เสีย
อยู่ที่เดิมเหรอ
พี่ระวังระวัง
อยู่ที่เดิมใช่ไหม
ซ้ายพี่
อยู่นั่นอยู่
เฮ้ยผมอยู่ในวงสวย ชนะละอย่างนี้
ฟินมึงรอยิง
โอเคมันอยู่ตรงนี้
สัตว์
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
อยู่ในวงได้ easy win อะไรเงี้ยอยู่ไหนกันวะ อยู่ไหน
มันเดินอ่ะมันเดินเดินอ่ะ มันน่าเห็นฟินอ่ะมันเลยเดินออก
อ๋ออยู่นี่เหรอ
แม่ง
เนื้อออกโดนพี่ยิงเนี่ย
จริงจังเกม